สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้องหมาที่เห็นที่ไรก็ต้องยิ้มตามทุกทีเลย เจ้าหมาขาสั้นๆ หูตั้งๆ หน้าเหมือนหมาจิ้งจอก ก้นกลมๆที่แบบเดินทีนี้ดุกดิกดิกเลย
ใช่ค่ะ นึกภาพออกเลยก้นเด้งๆ นี่เป็น signature เขาเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Welsh Corgi กันแบบเต็มๆ เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ คอร์กี้นั่นเอง
เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาหลายที่เลยนะคะ ทั้งจากยอร่าไทยแลนด์ที่แนะนำฟาร์มในไทย แล้วก็มีประสบการณ์จริงจากเจ้าของใน Reddit ด้วย ทั้งเรื่องกิจกรรม การให้อาหาร เลี้ยงในคอนโดยังไง มีหมดเลย
โอ้โห ครบเลย
ยังมีเกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆ เรื่องสายพันธุ์จาก Lemon 8 แล้วก็ข้อมูลนิสัยการดูแลจาก PCG อีกค่ะ เรียกว่าคุยกันวันนี้ได้ข้อมูลแน่น ๆ เรื่องคอร์กี้แน่นอน
เยี่ยมเลยครับ งั้นเป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากชวนมาทำความรู้จักน้องเขาให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก ตั้งแต่ที่มาที่ไปลักษณะเขาเป็นยังไง ถ้าอยากเลี้ยงต้องดูอะไรบ้าง และจะเลี้ยงยังไงให้ happy ทั้งคนทั้งหมา เหมาะเลยสำหรับคนที่กำลังสนใจหรือว่าเลี้ยงอยู่แล้วแต่อยากได้ข้อมูลเพิ่มแบบฟังเพลินๆนะครับ
งั้นเริ่มกันเลยดีไหมคะ มาดูกันว่าทำไมคอร์กี้ถึงไม่ใช่แค่หมาน่ารักขาสั้นธรรมดาธรรมดา
นั่นสิครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันเห็นฮิตกันจังช่วงหลังๆ นี่ นอกเหนือจากหน้าตาที่แบบใครเห็นก็จำได้เนี่ย ขาสั้นตัวยาวหน้าจิ้งจอกก้นดุกดิกดุกดิกเนี่ยมีอะไรอีกครับ
จริงๆ คำว่าคอร์กี้เนี่ย ชื่อเต็มๆ เขาคือ Welsh Corgi ค่ะ มาจากภาษาเวลส์เลยนะ คอแปลว่าแคะ ส่วนกิมาจากคำว่าซีที่แปลว่าหมา รวมๆกันก็คือหมาแคะนี่แหละค่ะ
หมาแคะ
ใช่ค่ะ แต่ตัวเล็กพริกขี้หนูนะคะ เพราะประวัติเขาเนี่ยเดิมทีเป็นหมาทำงานในฟาร์มที่แคว้นเวลส์ประเทศอังกฤษนู่นเลยค่ะ
หาหมาแคะเนี่ยนะ ต้อนวัวเหรอครับ ไม่น่าเชื่อ
ใช่แล้วค่ะ คือความเตี้ยของเขาเนี่ยแหละค่ะ เป็นประโยชน์มากเลยนะ เพราะเวลาเขาไปต้อนวัวเนี่ย เขาจะงับงับที่ข้อเท้าใช่ไหมคะ วัวมันจะเตะสูงไง เขาก็หลบได้สบายสบายเลย
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เองมิน่าล่ะขาสั้น
ใช่ค่ะ แล้วไม่ได้มีดีแค่นั้นนะ ฉลาดด้วย เฝ้าบ้าน เฝ้าฝูงเป็ดไก่ได้อีก สารพัดประโยชน์จริง ๆ ไม่ใช่แค่หน้าตาน่ารักอย่างเดียว
ๆ โอ้โห เก่งรอบด้านจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วคอร์กี้ที่เราเห็นกันบ่อยๆ นี่เขามีกี่แบบครับ เหมือนผมเคยเห็นทั้งแบบหางกุดๆ กลมๆ กับแบบมีหางยาว
หลักๆ เลยมี 2 สายพันธุ์ค่ะ ที่ฮิตมากๆ ในบ้านเรา ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีก็คือ Pembroke Welsh Corgi ค่ะ
ๆ อ่าฮะ พันธุ์นี้เอง
ใช่ค่ะ สีที่เจอบ่อยๆ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนสลับขาวที่เรียกว่า red หรือ fawn นะคะ หรือบางทีก็มี 3 สี คือขาว แดง ดำ หรือสี sable ก็คล้ายๆ 3 สีแต่ออกน้ำตาลแดงกว่า
และที่หางกุดๆกลมๆล่ะครับ
อ๋อ อันนั้นส่วนใหญ่เขานิยมตัดหางกันค่ะ ตามมาตรฐานสายพันธุ์ดั้งเดิมของพอมโบรเขา แต่เดี๋ยวนี้หลายที่ก็ไม่ตัดแล้วนะคะ ก็จะเห็นแบบมีหางสั้นๆบ้าง
เข้าใจแล้วครับ แล้วอีกพันธุ์หนึ่งล่ะครับ ที่ดูตัวใหญ่กว่าหน่อย แล้วก็มีหางยาวๆฟู
นั่นคือ Cardigan Welsh Corgi ค่ะ ใช่เลย ตัวจะใหญ่กว่าพอมโบรกนิดนึง กระดูกดูแน่นกว่า แล้วก็มีหางยาวฟูๆ เหมือนหางหมาจิ้งจอกเลย อันนี้เป็นจุดเด่นเขาเลยค่ะ
ๆ อ๋อ ต่างกันชัดเจนเหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วสีขนก็หลากหลายกว่าด้วยนะคะ มีลายเสือ brindle ด้วย หรือสีที่หายากมากๆในไทยก็คือสีหินอ่อนหรือ Blue Merle ค่ะ แต่สี Blue Merle เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะคะ คือการจะ breed ให้ได้สีนี้ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจเรื่องยีนส์มากๆเลย เพราะถ้าผสมไม่ถูกหลักเนี่ย ลูกหมาอาจจะมีปัญหาสุขภาพได้ค่ะ เช่น เรื่องการมองเห็นหรือการได้ยิน
โห แสดงว่าการเลือกฟาร์มเลือก breeder ที่น่าเชื่อถือนี่สำคัญตั้งแต่เรื่องสายพันธุ์สีขนเลยนะครับเนี่ย
สำคัญมาก ๆ ค่ะ แล้วพูดถึงความนิยมคอร์กี้นะคะ ก็ต้องนึกถึงสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 เลยค่ะ ทรงโปรดคอร์กี้มาก โดยเฉพาะพันธุ์พอมโบรกเนี่ย เคยมีบันทึกว่าทรงเลี้ยงไว้พร้อมกันหลายตัวเลยนะคะ
จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ ก็ยิ่งทำให้คอร์กี้เป็นที่รู้จักแล้วก็แบบเป็นที่รักไปทั่วโลกเลยค่ะ
ไม่แปลกใจเลยครับ เสน่ห์เขาเยอะจริง ๆ อ่ะ ทีนี้สมมุติว่าเราศึกษาข้อมูลมาดีแล้ว มั่นใจแล้วว่าไลฟ์สไตล์เราเนี่ยเหมาะกับคอร์กี้แน่ ๆ และอยากจะหามาเลี้ยงสักตัว ในไทยเราพอจะมีฟาร์มแนะนำไหมครับ เห็นในข้อมูลจากยูราไทยแลนด์มี list ไว้เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ในบทความนั้นมีรายชื่อฟาร์มเยอะเลย แต่เราคงไม่ไล่ทั้งหมดนะคะ เพราะข้อมูลพวกราคาหรือรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ มันอาจจะเปลี่ยนไปได้ แต่พอบอกภาพรวมได้ค่ะว่า ในไทยก็มีฟาร์มให้เลือกหลากหลายแบบเลย
ครับครับ
บางทีเขาก็จะเน้นนำเข้าพ่อแม่พันธุ์ดีๆ มาจากต่างประเทศเลย อย่างรัสเซีย เกาหลี ยูเครน เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ในไทยให้มีคุณภาพดี มีใบ pedigree รับรอง ตรวจสุขภาพ มีฝังไมโครชิปเรียบร้อย ราคาก็อาจจะสูงหน่อยค่ะ อาจจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 40,000 ไปจนถึง 90,000 หรือบางทีก็มากกว่านั้น แล้วแต่สายเลือดเลย
โห ราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แล้วมีแบบอื่นอีกไหมครับ นอกจากนำเข้า
มีค่ะ ก็มีฟาร์มในไทยที่เขาพัฒนาสายพันธุ์เอง หรือบางทีก็เป็น home farm เล็กๆ ที่เลี้ยงน้องหมาเหมือนสมาชิกในครอบครัวเลย อันนี้ก็จะเน้นเรื่องนิสัยใจคอ ความน่ารัก ราคาก็อาจจะย่อมเยาลงมาหน่อยค่ะ อาจจะอยู่ในช่วง 30,000 ถึง 60,000 บาทประมาณนี้
อือหือ
บางฟาร์มเขาก็จะมีบริการเสริมด้วยนะ เช่น ฝึกขับถ่ายเบื้องต้นให้ก่อนส่งมอบ มีประกันสุขภาพให้ระยะสั้น ๆ หรือบางทีก็ให้คำปรึกษาฟรีตลอดชีพเลยก็มีค่ะ
ฟังดูมีตัวเลือกเยอะดีนะครับ แล้วเวลาเราจะเลือกฟาร์มเนี่ย นอกจากเรื่องราคาแล้ว เราควรจะดูอะไรเป็นพิเศษครับ
คำถามดีมากค่ะ ราคาเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเนอะ แต่ที่สำคัญกว่ามาก ๆ เลยคือความน่าเชื่อถือกับความรับผิดชอบของ breeder หรือผู้เพาะพันธุ์ค่ะ ต้องดูละเอียดละเอียดเลย
ดูยังไงบ้างครับ
ก็เช่นดูว่าสภาพแวดล้อมที่เขาเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์กับลูกหมาเป็นยังไง สะอาดไหม น้องหมาดูสุขภาพดี ร่าเริงหรือเปล่า แล้วตัว breeder เองเนี่ยมีความรู้เรื่องสายพันธุ์ดีแค่ไหน คุยกับเราแล้วให้ข้อมูลละเอียดโปร่งใสไหม เต็มใจตอบคำถามเราหรือเปล่า
อ๋อ ต้องดูเรื่องความใส่ใจด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องสุขภาพสำคัญมาก ต้องถามเลยว่ามีการตรวจสุขภาพพ่อแม่พันธุ์ คัดกรองโรคทางพันธุกรรมไหม ลูกหมาได้วัคซีน ถ่ายพยาธิครบตามกำหนดหรือเปล่า มีเอกสาร สมุดวัคซีน ใบเพชรให้ครบไหม แล้วก็เรื่องสัญญาซื้อขายด้วยค่ะ ควรจะมีระบุเงื่อนไขต่างๆ ให้ชัดเจน
อืม เข้าใจเลยครับ
การเลือก breeder ที่ดีเนี่ยเหมือนเราลงทุนระยะยาวเลยนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องปัญหาสุขภาพ แล้วก็พฤติกรรมของน้องหมาในอนาคตได้เยอะมากๆค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ เลือกจุดเริ่มต้นที่ดีนี่สำคัญจริง ๆ เอาล่ะ สมมติได้น้องคอร์กี้ที่ถูกใจมาแล้ว ชีวิตจริงของการอยู่กับคอร์กี้เหรอครับ เป็นยังไง คือเรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาพลังเยอะมากๆ เพราะเป็นหมาต้อนวัวมาก่อนใช่ไหมครับ ต้องการทั้งออกกำลังกายเยอะๆ แล้วก็ต้องกระตุ้นสมองด้วย และเจ้าของจริง ๆ เขาพาน้องไปทำอะไรกันบ้างครับ ใน Reddit นี่เห็นแชร์กันเยอะเลย
ใช่ค่ะ อ่านใน Reddit แล้วรู้เลยว่าเจ้าของคอร์กี้เนี่ยต้อง active พอตัวเลยนะคะ กิจกรรมที่เขาทำกันก็หลากหลายมากเลยค่ะ ถ้าให้แบ่งหลักๆก็มี 2 ส่วน คือการออกกำลังกายกับการกระตุ้นสมองค่ะ
ครับ
ด้านการออกกำลังกายเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เดินเล่น อันนี้basic สุด แต่ต้องเดินเยอะหน่อยแล้วก็บ่อยหน่อยนะคะ บางคนบอกว่าตอนน้องยังอ้อๆเนี่ย เดินวันละ 5 กิโลเมตรเลยนะ
โห เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีวิ่งเล่นอิสระ ในที่ปลอดภัย เช่นสวนสาธารณะ หรือพาไป dog park อันนี้ดีมาก ได้เจอเพื่อนหมาด้วยช่วยเรื่องเข้าสังคมไปในตัว
อือหือ
หรือว่ายน้ำ อันนี้ก็ดูมากๆค่ะ เพราะได้ออกกำลังเต็มที่เลย แต่แรงกระแทกมันน้อย ดีต่อข้อต่อแล้วก็หลังของเขา แต่ก็ควรจะต้องฝึกให้คุ้นกับน้ำตั้งแต่เด็กๆนะคะ
น่าสนใจครับว่ายน้ำ
ค่ะแล้วก็มีกิจกรรมอื่น ๆ อีกอย่างพาไปเดินป่า เล่นจานร่อน หรือโยนบอล แต่อันนี้ต้องบอกว่าบางตัวก็ไม่ค่อยชอบเก็บของเท่าไหร่ อาจจะต้องลองดูค่ะ หรือมีของเล่นที่เรียกว่า flirt pole คล้ายๆ ไม้ตบแมวอันใหญ่ๆอะค่ะ อันนี้ช่วยตอบสนองสัญชาตญาณการไล่ล่าต้อนฝูงของเขาได้ดีเลยนะ สนุกด้วย
โห ฟังดูตารางกิจกรรมแน่นมากเลยครับ แล้วด้านการกระตุ้นสมองล่ะครับสำคัญไม่แพ้กันเลยใช่ไหมสำหรับหมาฉลาดฉลาดอย่างคอร์กี้เนี่ย
สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าเขาเบื่อเนี่ยเขาอาจจะไปหากิจกรรมทำเอง ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs>
จริงครับ
กิจกรรมฝึกสมองก็เช่น ฝึกคำสั่งพื้นฐานค่ะ นั่ง หมอบ คอย มานี่ อะไรพวกนี้เป็นการสื่อสารที่ดีระหว่างเรากับเขา หรือฝึก trick ท่าทางน่ารักน่ารักเพิ่มเติมก็ได้ ช่วยให้เขาได้ใช้ความคิด
ครับ
เสื่อดมกลิ่น snuffle mat ให้เขาใช้จมูกกับสมองหาของกิน อันนี้เขาจะชอบมาก หรือถ้า advance หน่อยก็พาไปเล่นกีฬาสำหรับสุนัขเลยค่ะ อย่าง agility วิ่งข้ามเครื่องกีดขวาง หรือ rally o เดินตามป้ายคำสั่ง อันนี้ท้าทายแล้วก็สนุกมากค่ะ
โห การฝึกนี้ดูจะเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะคอร์กี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าฉลาด แต่ก็แอบมีมุมดื้อ มีความคิดเป็นของตัวเองสูงเหมือนกันนะ เห็นใน Reddit เขาแนะนำเทคนิคการฝึกที่น่าสนใจไว้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ เลยที่เขาเน้นกันก็คือ positive reinforcement หรือการให้รางวัลเมื่อเขาทำในสิ่งที่เราต้องการค่ะ อาจจะเป็นขนม คำชม หรือของเล่นก็ได้ วิธีนี้จะทำให้การฝึกเป็นเรื่องสนุกสำหรับเขาค่ะ
ใช้ของกินล่อได้ผลดีเลยสิครับเนี่ย
ได้ผลดีมากค่ะ คอร์กี้ส่วนใหญ่จะเห็นแก่กิน food motivated สุดๆ เลย แต่อย่างที่รู้กันว่าเขาอ้วนง่ายมากๆ ต้องระวังปริมาณขนมให้ดีค่ะ อาจจะหักจากมื้ออาหารหลัก หรือใช้เป็นเม็ดอาหารของเขาเอง หรือให้รางวัลอย่างอื่นแทนบ้าง เช่นคำชม การลูบหัว หรือของเล่นชิ้นโปรด
มีเทคนิคที่เรียกว่า NILIF ด้วยใช่ไหมครับ อันนี้คืออะไรล่ะครับ เหมือนเคยได้ยินมา
อ๋อ NILF Nothing in life is free หลักการง่ายๆเลยค่ะ คือให้น้องหมาเขาทำงาน หรือทำตามคำสั่งง่ายๆ ก่อนที่จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการค่ะ
เช่น
เช่น ก่อนจะเทอาหารให้ก็สั่งให้นั่งรอก่อน หรือก่อนจะโยนบอลให้เล่นก็สั่งให้หมอบก่อน อะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นการสร้างวินัยทำให้เขารู้ว่าเราอ่ะเป็นคนควบคุมทรัพยากรนะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะรอคอย ไม่ใช่แบบอยากได้อะไรก็ต้องได้เดี๋ยวนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนสอนมารยาทไปในตัวเลยนะเนี่ย ดีจัง แล้วเรื่องการเข้าสังคม socialization ล่ะครับ อันนี้สำคัญแค่ไหนสำหรับคอร์กี้
โอ้โห สำคัญมากๆ มากๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะกับคอร์กี้ ซึ่งบางทีเขาอาจจะมีสัญชาตญาณเป็นหมาต้อนฝูง หวงถิ่น หรือเห่าเก่งอยู่บ้าง ควรจะต้องพาเขาไปเจอคน เจอหมาตัวอื่น เจอสถานการณ์สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อยเลยค่ะ
ต้องเริ่มแต่เล็กๆเลย
ใช่ค่ะ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เริ่มจากประสบการณ์ที่ดีก่อน เช่น พาไปเจอหมาเพื่อนที่นิสัยดีๆ พลังงานไม่สูงมาก ให้เขาค่อยๆ เรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์อย่างเหมาะสม แล้วก็รู้สึกมั่นใจไม่กลัวค่ะ
อืม การฝึกกับการเข้าสังคมเนี่ยเป็นการลงทุนเรื่องเวลา พลังงานที่คุ้มค่าจริง ๆ นะครับ เพื่อให้เราอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุขจริง ๆ พอพูดเรื่องฝึกโดยใช้ขนมปุ๊บก็อดนึกถึงเรื่องใหญ่ของคอร์กี้ไม่ได้เลย เรื่องกิน
<laughs> ใช่เลยค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย คอร์กี้กับอาหารนี่ของคู่กัน ชอบกินมาก แล้วก็มีแนวโน้มอ้วนง่ายสุดๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องระวังมาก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 ๆเลยนะคะ เพราะน้ำหนักเกินเนี่ยมันส่งผลเสียโดยตรงกับกระดูกสันหลัง แล้วก็ข้อต่อสั้นๆของเขาเลย เสี่ยงกับโรค IVDD หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมากๆค่ะ อันนี้ทุกแหล่งข้อมูลพูดตรงกันหมดเลย
โห น่ากลัวเหมือนกันนะ แล้วแนวทางการให้อาหารที่เหมาะสมกับคอร์กี้จริง ๆ คุณจะเป็นยังไงครับ เห็นใน Reddit เจ้าของแต่ละคนก็ให้ไม่เหมือนกันเลยนะ บางคนให้แบบหนึ่งอีกคนให้อีกแบบ
ใช่ค่ะ มันไม่มีสูตรตายตัวเป๊ะๆจริง ๆ เพราะมันขึ้นกับหลายอย่างเลย ทั้งอายุน้ำหนักตัวกิจกรรมที่ทำในแต่ละวัน สุขภาพโดยรวมแล้วก็ชนิดของอาหารที่ให้ด้วย แต่พอจะสรุปเป็นหลักการกว้างๆ ที่เจ้าของส่วนใหญ่เขาทำกัน แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญแนะนำได้ค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยสำคัญที่สุดคือควบคุมปริมาณและน้ำหนักตัวค่ะ อันนี้ต้องย้ำเลย ส่วนใหญ่เขาจะให้กันวันละ2มื้อเช้าเย็น ปริมาณก็ต้องปรับไปตามที่บอกเมื่อกี้ วิธีเช็คง่าย ๆ ที่เขาแนะนำกันคือ ลองคลำที่ซี่โครงน้องหมาดูค่ะ ถ้าคลำไม่เจอเลย หรือต้องกดลึกๆกว่าจะเจอเนี่ย แสดงว่าอาจจะเริ่มอ้วนแล้วนะ ต้องลดอาหารหรือเพิ่มกิจกรรมค่ะ
อ๋อ มีวิธีเช็คแบบนี้ด้วยดีเลย
ค่ะ อย่างที่ 2 คือเลือกอาหารคุณภาพดี ควรมองหาอาหารที่ผ่านมาตรฐานอย่างน้อยๆ ก็ AAFCO ค่ะ เป็นองค์กรที่กำหนดมาตรฐานโภชนาการอาหารสัตว์ในอเมริกา เพื่อให้มั่นใจว่าสารอาหารครบถ้วน ส่วนผสมหลักก็ควรจะเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์คุณภาพดี อาจจะลองเช็คประวัติการเรียกคืน recall ของยี่ห้อนั้นๆ ดูก็ได้ค่ะ ประกอบการตัดสินใจ
ครับผม
ข้อ 3 คือพิจารณาสูตรที่เหมาะกับน้องหมาเราค่ะ มันมีสูตรเยอะมากเลยนะ สูตรลูกหมา สูตรหมาโต สูตรหมาแก่ สูตรคุมน้ำหนัก บางตัวอาจจะแพ้ง่าย ต้องการการดูแลพิเศษ ก็อาจจะดูสูตรปลาแซลมอนที่เขาว่าดีต่อผิวหนังขน หรือสูตร Sensitive Skin Stomach หรือสูตรส่วนผสมจำกัด Limited Ingredients ก็มีค่ะ
แล้วเรื่อง grain free ล่ะครับ เห็นฮิตกันอยู่พักหนึ่ง
อ๋อ ใช่ค่ะ Grain Free หรือสูตรไม่มีธัญพืชเนี่ยเคยฮิตมาก แต่ช่วงหลังๆ เขามีข้อกังวลเรื่องความเชื่อมโยงกับโรคหัวใจบางชนิด DCM ในหมาบางกลุ่มนะคะ อันนี้ถ้าสนใจจริงๆ ควรปรึกษาคุณหมอดูก่อนจะดีกว่า หลายคนก็เลยหันมาเลือกสูตรที่มีธัญพืชที่มีประโยชน์ wholesome grains แทนค่ะ
อือหือ เข้าใจครับ
นอกจากอาหารเม็ด kibble ก็มีทางเลือกอื่นๆ อีกนะ เช่น อาหารเปียก อาหารสด ปรุงสุก หรืออาหารดิบ BARF ที่เป็นการให้อาหารสด ดิบเลียนแบบธรรมชาติ อันนี้ก็มีคนให้เหมือนกัน แต่ต้องศึกษาข้อมูลดีๆ แล้วก็เตรียมอย่างถูกหลักโภชนาการมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นอาจจะขาดสารอาหารได้ หรือบางคนก็อาจจะแค่เสริมท็อปปิ้งเล็กๆ น้อยๆ เช่น ผักนึ่ง ฟักทอง โยเกิร์ต อะไรแบบนี้เพื่อเพิ่มความน่ากินกับไฟเบอร์
มีเทคนิคช่วยให้กินช้าลงด้วยใช่ไหมครับ เห็นบางตัวกินเร็วมาก
ใช่เลยค่ะ คอร์กี้หลายตัวนี่กินไวเหมือนสูบเข้าไปเลย <laughs> หัวเราะ อาจจะใช้ชามกินช้า slow feeder bowl หรือเสื่อดมกลิ่นหาอาหาร snuffle mat ก็ได้ค่ะ ช่วยให้เขากินช้าลง แล้วก็ได้ใช้สมองใช้จมูกไปในตัวด้วย
โอ้โห ข้อมูลเรื่องอาหารละเอียดแต่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ สรุปคือ เน้นคุณภาพ คุมปริมาณ สังเกตหมาเราเป็นหลัก แล้วก็ปรึกษาคุณหมอถ้าไม่แน่ใจ ดีที่สุดเลยนะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ คุณหมอจะช่วยประเมินสภาพร่างกาย แล้วก็ให้คำแนะนำที่เหมาะกับน้องหมาเราที่สุดค่ะ
ทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งครับ ที่คนอยู่เมืองอยู่คอนโดน่าจะสงสัยกันเยอะเลย คือหมาพลังเยอะแถมบางทีก็เสียงดังอย่างคอร์กี้เนี่ยจะเลี้ยงในคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ไหวไหมครับ
เป็นคำถามยอดฮิตเลยค่ะ คำตอบสั้นๆนะคะ คือเป็นไปได้ แต่ต้องทุ่มเทมากๆมากๆค่ะ จากที่อ่านประสบการณ์ของเจ้าของใน Reddit มา สรุปได้ประมาณนี้ค่ะ
ต้องทุ่มเทยังไงบ้างครับ
คือเรื่องพลังงานเนี่ยต้องชดเชยเยอะหน่อยค่ะ เพราะเขาไม่มีสนามให้วิ่งเล่นเองใช่ไหมคะ ก็ต้องพาออกไปเดินเล่นนอกห้องบ่อยๆ หลาย ๆ ครั้งต่อวัน แล้วก็อาจจะต้องเดินนานกว่าปกติด้วย บวกกับต้องมีเวลาเล่นกับเขาในห้องเยอะๆอะค่ะ ไม่งั้นเขาจะเบื่อแล้วอาจจะหาเรื่องทำลายข้าวของได้
อ๋อ ต้องพาออกไปบ่อย
ได้ยินเสียงแปลกๆ นอกห้อง หรือมีคนเดินผ่านประตู ต้องฝึกคำสั่งเงียบอย่างจริงจังสม่ำเสมอตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วก็อาจจะต้องหาวิธีช่วยลดสิ่งกระตุ้น เช่น ปิดม่าน เปิดเพลงเบาๆ กลบเสียงข้างนอกบ้าง
เรื่องเห่านี่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะสำหรับคุณอยู่คอนโด
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องกังวลเลย แล้วก็เรื่องขับถ่าย การฝึกในคอนโดอาจจะท้าทายกว่าบ้านที่มีสนามนะคะ เพราะเราต้องกะเวลาแล้วก็รีบพาเขาลงลิฟต์ไปข้างล่างให้ทัน อาจจะต้องใช้ความอดทน แล้วก็ใช้เวลาฝึกนานขึ้นหน่อย บางคนเขาก็ฝึกให้ใช้แผ่นรองฉี่ในห้องน้ำควบคู่กันไปด้วยค่ะ
อืม ต้องอดทนน่าดู
ค่ะ สุดท้ายคือเรื่องการอยู่ลำพัง คอร์กี้เขาติดเจ้าของมากนะ ถ้าต้องปล่อยให้อยู่คนเดียวนานๆ เป็นประจำ เขาอาจจะเครียดแล้วก็มีพฤติกรรมทำลายข้าวของได้ การฝึกให้อยู่ในคอกหรือกรง crate training อย่างถูกวิธี ให้เขามองว่ามันเป็นที่ปลอดภัยของเขา พร้อมกับมีของเล่นให้กัดแทะแก้เบื่อเนี่ย จะช่วยได้มาก โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ หรือเวลาเราไม่อยู่บ้านค่ะ
ฟังดูแล้วการเลี้ยงคอร์กี้ในคอนโดนี่ต้องอาศัยความพร้อม ความเข้าใจ แล้วก็ความรับผิดชอบสูงมากๆจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เห็นว่าตัวเล็กแล้วจะเหมาะกับที่แคบเสมอไปเลย
ใช่เลยค่ะ ต้องถามตัวเองดีๆ เลยว่า เรามีเวลา มีพลังงาน มีความอดทนพอที่จะตอบสนองความต้องการของเขาได้จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเราไม่แน่ใจเนี่ย การมองหาสุนัขโตที่นิสัยนิ่งกว่า หรือมองหาสายพันธุ์อื่นที่อาจจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์เรามากกว่า อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าค่ะ
จริงด้วยครับ เห็นด้วยเลย มาถึงเรื่องสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้เรื่องไหนๆเลย ก็คือเรื่องสุขภาพแล้วก็ข้อควรระวังเฉพาะของเจ้าคอร์กี้ครับผม
ค่ะ ด้วยความที่เขามีลักษณะเฉพาะตัวคือหลังยาวแต่ขาสั้นเนี่ย ก็ทำให้เขามีความเสี่ยงกับปัญหาสุขภาพบางอย่างมากกว่าหมาพันธุ์อื่นค่ะ ที่พบบ่อยๆแล้วก็ต้องระวังมากๆเลยก็คือ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท IVDD ค่ะ อันเนี้ยอันตรายมากนะคะ เพราะอาจจะทำให้น้องเป็นอัมพาตได้เลย ปัจจัยเสี่ยงหลักๆ ก็คือน้ำหนักตัวที่เกินกับกิจกรรมที่มันมีแรงกระแทกเยอะๆต่อกระดูกสันหลัง เช่นการกระโดดขึ้นลงโซฟาเตียงบ่อยๆ หรือการวิ่งขึ้นลงบันไดชันๆ ประจำๆ พวกนี้ควรเลี่ยงเลยค่ะ
โห ต้องระวังเรื่องกระโดดมากๆเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโรคข้อสะโพกเสื่อม hip dysplasia อันนี้เป็นปัญหาข้อต่อที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ การควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้อ้วน กับการออกกำลังกายที่เหมาะสมไม่หักโหมเกินไป จะช่วยบรรเทาอาการแล้วก็ชะลอความเสื่อมได้ค่ะ
แล้วก็เรื่องฮิต
โรคอ้วนค่ะ <laughs> อันนี้ย้ำแล้วย้ำอีกเลย คอร์กี้กินเก่งอ้วนง่าย ต้องคุมอาหารออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะความอ้วนเนี่ยมันเป็นประตูไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆ อีกเยอะแยะเลยค่ะ
แสดงว่าการดูแลในชีวิตประจำวันนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องคุมน้ำหนัก การเลือกกิจกรรมที่ไม่เสี่ยงต่อหลังต่อข้อเขา
ใช่ค่ะ แล้วก็การดูแลทั่วไปอื่นๆ ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ เรื่องขน อันนี้เตรียมตัวรับมือกับขนร่วงระดับ 10 ได้เลยค่ะ <laughs> คอร์กี้ขนสองชั้น แล้วก็ผลัดขนเยอะมาก ต้องแปรงขนให้เขาเป็นประจำเลยค่ะ เพื่อช่วยกำจัดขนเก่าๆ ลดปัญหาขนร่วงในบ้าน แล้วก็ช่วยให้ผิวหนังเขาสุขภาพดีด้วย
ต้องขยันแปรงขนเลย
ค่ะ แล้วก็ดูแลฟัน แปรงฟันให้สม่ำเสมอ หรือใช้ขนมของเล่นขัดฟันก็ได้ ช่วยลดคราบหินปูน โรคเหงือกโรคฟันค่ะ การออกกำลังกาย อย่างที่บอกคือเลือกกิจกรรมที่เหมาะสม อย่างการเดิน หรือถ้าเป็นไปได้ การว่ายน้ำหรือเดินสายพานใต้น้ำธาราบำบัดเนี่ยจะดีมากเลยค่ะ เพราะได้ออกกำลังกายเต็มที่แต่แรงกระแทกน้อย ตรวจสุขภาพประจำปี อันนี้ห้ามลืมเลย พาน้องไปหาคุณหมอ ตรวจเช็คร่างกาย ฉีดวัคซีนประจำปี ป้องกันเห็บหมัดพยาธิหัวใจตามโปรแกรมที่คุณหมอแนะนำสม่ำเสมอค่ะ
อืการดูแลเอาใจใส่ในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้น้องคอร์กี้ของเราแข็งแรง มีความสุข แล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆนะครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ
สรุปแล้วนะครับคอร์กี้เนี่ยเป็นน้องหมาที่มีเสน่ห์เหลือล้นจริง ๆ ครับ ทั้งความน่ารัก ความฉลาด ความร่าเริง แต่เขาก็มาพร้อมกับความต้องการการดูแลที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเหมือนกันนะ ทั้งเรื่องพลังงานที่ต้องหาทางให้เขาปลดปล่อย การฝึกที่ต้องสม่ำเสมอ การคุมน้ำหนักที่ต้องจริงจังมากๆ การใส่ใจเรื่องสุขภาพหลังกับข้อต่อเป็นพิเศษ และก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ เวลา ความรักและความเข้าใจจากเจ้าของครับ
และอย่างที่ย้ำไปหลายรอบเลยค่ะ การเลือก breeder ที่มีความรับผิดชอบตั้งแต่ต้นเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ รวมถึงการประเมินความพร้อมของตัวเราเองด้วย ว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยเหมาะกับการเลี้ยงคอร์กี้จริง ๆ หรือเปล่า ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือในคอนโดก็ตามค่ะ
ครับผม ก่อนจะลากันไปวันนี้นะครับ มีเรื่องเล็กๆ ชวนคิดทิ้งท้ายนิดหนึ่งครับ คือเราคุยกันว่าคอร์กี้เนี่ยเขาเป็นหมาต้อนวัวใช่ไหมครับ แล้ววิธีที่เขาใช้ต้อนวัวสมัยก่อนนู้นเลย คือการงับเบาๆที่ข้อเท้าวัว
ใช่ค่ะ งับไล่ต้อน
น่าสนใจว่าไอ้สัญชาตญาณเนี้ยบางทีมันก็ยังติดตัวมาถึงทุกวันนี้เนาะอาจจะเผลอมางับเล่นที่ข้อเท้าเราหรือส้นเท้าเด็กๆในบ้านบ้าง และอยากชวนคิดต่อนะครับว่าการที่เราพยายามทำความเข้าใจที่มาหรือสัญชาตญาณดั้งเดิม ของเพื่อนสี่ขาแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมบางอย่างที่ดู เอ๊ะ แปลกๆในยุคนี้ แล้วก็อยู่ร่วมกับเขาอย่างเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นได้ยังไงบ้างครับ แม้ว่าชีวิตในเมืองทุกวันนี้มันจะดูห่างไกลจากทุ่งเลี้ยงวัวในเวลส์ไปมากแล้วก็ตาม
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้เรามองพฤติกรรมน้องหมาด้วยความเข้าใจมากขึ้นจริง ๆ นะคะ ฝากไว้ให้ลองคิดกันดูค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาร่วมเจาะลึกเรื่องราวของเจ้าคอร์กี้ด้วยกัน หวังว่าจะได้ทั้งข้อมูล ความรู้ แล้วก็ความเพลิดเพลินกลับไปนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ